เห็นหน้าบ่
เห็น
มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเมืองมื้อนี้เฮาได้เห็ดอยากมามาอยู่ ตากล้องอาจจะสั่นเด้อให้น้องไม้ถ่ายให้อันนี้เห็ดเฟี้ยงพี่น้อง เห็ดเฟี้ยงฟักเอา เพราะว่ายายเราปาดตอนน้อยให้น้องบีเลยได้ต้มเลยย่างบ่ได้ เห็ดเฟี้ยงแล้วก็มาเมือง ก็สิมี พริกสด พริกสดแล้วก็กระเทียม อันนี้เผาเอาแล้วแล้วก็ปลาทูน้องบีก็จี้เอา นี่เดี๋ยวเขาจะมาตำส่วนผักก็จะมีต้นหอมผักซี่ ต้นหอมซี่หอม เดี๋ยวมาตำก่อนมามึงไม่ครกเลย รอลงครกเลย ตำให้มันแหลกพี่น้อง ตำให้มันแหลก จะได้ปน ตำปลาทูกันเด้อ ปลาทูมันตำง่ายดอก อันนี้เป็นเห็ดเฟี้ยงที่เฮาหั่นแล้วเฮาก็มาลง เพราะว่าขั้นจีเอามันจะตำง่ายกว่า อันนี้ยายเราผันหั่นตอนหน่อยให้น้องบีไหม ก็เลยเดี๋ยวมาต้มเอา ต้มแล้วเฮาฟักซะก่อนเด้อ ก็คือขวดคักแท้ติเสียดาย นี่เห็นไหม เดี๋ยวสิย้อนน้ำต้มอยู่ มืดบ่พี่น้อง มันครึ้ม มันครึ้มฝนว่าหันลิ้นไปแล้วยงนึง อันนี้เป็นน้ำต้มปลาแดกที่เฮาต้มเห็ดเด้ อย่าไปเทถิ่มเด้อ น้ำต้มปลาแดก เพราะว่าเฮาบ่เอาป่นแขนเฮาจะเอาให้มันมีน้ำจักหน่อย เพราะว่าเฮาใส่ปลาทู เดี๋ยวมันสิติดคอเนาะ หยอดลงไปซะก่อนเด้ออย่าฟ้าวใส่แบบลวง แล้วก็จะเติมเครื่องเลย น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเหยาะลงไปซะก่อนซ้ำนี่ซะก่อน ก็เทียว่าน้ำต้มเฮาเทียมันเกิดเข้ม มันสิอุบิเหตุ อ่านแปลว่าหยังบูได้ยินแต่เขาเจ้าเว้า ผงนัวใส่ตามความมักน้องบีมักหลายน้องบีก็เลยใส่หลาย แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำปลาเหยาะลงนิดนึงพอ เหยาะเห็นหยังตีซ้ำนี่ติ นี่ หวานลงไปเลยต้นหอมผักซี่ของเฮา เอ้ย เดี๋ยวตำก่อน ตำให้มันเข้าเครื่องซะก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเฮากะซิม คนคนคนเห็นบ่แต่ขนาดใส่น้ำก็ยังแข็งเลยเนี่ย อันนี้อาจจะบ่เผ็ดแน่ เพราะว่าน้องบีเฮ็ดจะบ่ค่อยเผ็ด ผู้ใดมักเผ็ดก็ไปเติมพริกผงเติมมันอื่นใส่เอาสิไหม เดี๋ยวมาซิมมันก่อน ใส่มือเด้อบ่ได้เฮ็ดขาย มันแข็งไปเดี๋ยวจะเติม น้ำต้มไปจักหน่อย มันสิแข็งโพด ปรุงไปเรื่อยๆจนกว่าเฮาสิพอใจพุ่นแล้วพี่น้องจนกว่ามันสิแซ่บ นี่ก็พอแล้วบ่ตำได้บาดสิคนเอาได้บาด สิเอาห่อเขาออกไป คง ฝนสิห่ำ ฝนเห็ด นี่ล่ะ ป่นเห็ดไหมพี่น้อง เห็นบ่ไปจะกินบ่เอาคำเขามาตุยเลยนี่เด้อ ผู้ใดอยากกับน้องบี ถ้าแต่คนอยู่นี่ละฝนสิห่ำอยู่ เดี๋ยวซิมมึงอีกรอบก่อน ซิมซิมจนมันอิ่ม ค่ะ เดี๋ยวเด้อ อันนี้ สิตักแบ่ง สิตักแบ่งใส่ถ้วย เอาไว้บ้างอู้เดี๋ยวค่ะ นี่น้องบีสิตักแบ่งใส่ถ้วยพี่น้อง ตักแบ่งใส่ถ้วยไว้เดี๋ยวกะจะเอาไปส่งแม่ก็พออยู่นะ อันนี้เอาเข้าตู้ลูกแล้วมาตักใส่ถุงเด้อ มือใส่ สาผมให้น้องเพิ่งแล้ว นี่ถุง หาอย่างก่อน อย่างเก็บซุมื้อซุมื้อเด้ จักอยู่ไส เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมของพี่น้องมาเบิ่งสิ กระตา นี่เป็นกระตาหัวเขา อันนี้ติ๊บเขา เดี๋ยวน้องบีสิแบ่งอันนี้ไปจักหน่อย ทอดหมู เขาก็จะเตรียมของไปทงพี่น้อง เอาไปส่งห่อเขามึงย่าได้ผ้ากฐิน ย่าเราได้ผ้ากฐินมา นี่มามึง ห่อเขาห้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้คือเดี๋ยวน้องบีเสียห่อเขาไปส่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้น้องไม้เพิ่นล้างโคกล้างหยังถามแม่ เพราะว่ามึงตีละพี่น้องมืดพายุมาแล้ววังหันมันลิ่นยานมันมีฝ้า เนาะเดี๋ยวจะออกไปก่อนอันนี้เป็นผ้ากฐินย่าแล้วเก็บไว้ อีหลาเมียนออกถามแม่เด้อ ก้างปลาไปให้เทให้มาเด้อ แล้วก็พวกซ้ำพวกหยังซ้ำล้างออกเลยเด้อนั่น ส่วนตาแล้วเผาขาหมูพี่น้อง เราได้ขาหมูมา กะตาได้ขาหมูได้กระทอดไอ้กระดูกหมูมาน้องบีเริ่มมาทอด น้องพ่อใหญ่เราได้ขาหมู เราเฮ็ดไว้ให้น้องบีต้มมื้ออื่น บ่เฮ็ด
เดี๋ยวให้น้องบีต้มมื้ออื่นต้มอันนั้น
ส่วนมากเราสิเป็นคนลืบออกเด้อเพราะว่าน้องบีเฮ็ดบ่เป็นจังซี่ เฮ็ดไว้แล้วบัดนี้ยามนั้นมันแฮ่งต้มง่ายพี่น้อง
มันจึงต้มง่ายไหมลูก
ที่เราเผาแล้วเรามาขูดแช่น้ำขูดเด้ เอาเขาใส่จานแล้วเขาตู้ อันนี้แล้วหรอบ่
แล้ว
นี่เห็นบ่อันตัวที่มันแล้วมันก็เป็นลักษณะนี้พี่น้องฟักบ่นี่พ่อ
เป็นถอนเป็นถอนเลย
ป๊าดแข็งเลยนี่ ตัวสิฟักออก ฟักแล้วแล้วเราต้องมาต้มอีกพี่น้อง ต้องต้มใส่ถ่านเปื่อยๆนะ เป็นไงเรื่องสิกินได้
พอผมมีแขว
แขวบ่ดีแล้วยายกับแขวปลอมพ่อใหญ่แขวเราก็โยกแล้วพี่น้อง ผู้ใดถามหานี่บ่ค่อยเห็นเราเราไปวัด
พอบ่อยู่ใครอยู่เฮียนตัวพออยู่วัด
เราบ่ค่อยอยู่เรือนกับมื้อใดร้อนๆเราก็นั่งเล่นอยู่วัดเพิ่นเฮ็ดเมรุเฮ็ดอิหยังเนาะเฮ็ด
กำลั งเฮ็ดเมมพอก็เลยไปคุ้ม
แม่นเฮ็ดเมรุเฮ็ดกำแพงเฮ็ดศาลา
อันนั้น ผู้ใด
หลายอย่าง
มีใจศรัทธาอยากมาซอยเมมก็มาเด้อลูกเด้อ
กำลังก่อสร้างเนาะ
กำลังเฮ็ด
ผู้ใดอยากทำบุญทำหยัง
อยากทำบุญก็ บอกไล่มาเขามาหาพอ
หรือว่า add ไลน์หาน้องบีเดี๋ยวน้องบีจะเอาเบ
เฮ็ดไล่หาน้องบีก็ได้
อร์ตาหรือเบอร์ไอ้หลวงพ่อเพิ่นให้ก็ได้พี่น้องเนาะเพราะว่าคันผู้ใดอยากร่วมทำบุญนำเพิ่น
ได้ร่วมทำบุญน้ำพอเฮ็ดเมมลูก เมมเจ้าภาพพระเจ้าเยอรมันพุ่นละ
หรือว่าคันผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลกะแวะเข้ามาทางวัดเพิ่นเลยก็ได้พี่น้อง
แวะเขามาทางวัดได้เด้อลูกเด้อกำลังสร้างอยู่เรียน
ถามเส้นทางนำน้องบีก็ได้เดี๋ยวน้องบีทิ้งไปขึ้นอันนั้นไว้ให้แล้วพี่น้องก็แฮ่งแวะเข้ามาทางวัดมาถามรายละเอียดนำทางวัดเพิ่นเอาเนาะ
มาถามพออยู่วัดละหนีบ่ได้หนีไปไสประจำ
เรื่องนี้
อยู่วัดนั่นละ
จังว่าตาเราบางมื้อกะหมดมื้อพี่น้องแนวคันเราออกมาเพิ่นก็เจ้าก็โทรนำ
มดมือ เช้าคำ
เอาเทให้มันเลยลูกไปน้องบีไป
ออกมาเพิ่นกระโทษนำ
ห่อเขาไปแม่ก่อนเดี๋ยวฝนสิห่ำพี่น้อง
หากสร้างเขาเบิกเงินเบิกทอง
แม่น
อยู่น้ำพอหมด
ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้น้องบีนำไปเด้อพี่น้องเด้อฝากคือแกล้งแถวว่าทางนี่ หรือว่าอยู่นี่มันมืดบ่หัน มื้อนี้น้องบีก็ลำลาไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า